สวัสดีจ้าเด็กๆ เรามาเรียนรู้สระและวรรณยุกต์ไทยไปพร้อมๆกันนะ สระอะ สระอา สระอี สระอี ลองมาทายกันสิ สระอี อยู่ที่ไหนเอ่ย ว้าว เก่งจังเลย สระเออ อยู่ที่ไหนเอ่ย ลองดูใหม่อีกครั้งสิจ๊ะ เด็กๆจ๊ะ เรามาสะกดคำศัพท์ไปด้วยกันนะ สระอะกอรออะกระทออะทะ กระทะ สระอา ตออา ตา สระเออ ลออะละ มอเออเมอ ละเมอ บ๊ายบาย แล้วมาสนุกกันอีกนะ